เนี่ยเขาวนอยู่เนี่ยเขาวนไฟอยู่เหลือบส้มเหลือบส้ม
ขึ้นมาทำไม
ขอยตังเออไอ้ที่เอาไปของผมเอาไปของผมไม่ไปเอาไปของผมไม่ไปสักทีอะ
ลาก่อนครับ
ลาก่อนครับพี่ ใช่ไหมเนี่ยไม่เห็นไปเลย
มึงกดล็อกแล้วมึงเล่นเลย
นั่นกำลังถึงบ้านแล้วขอ2 นาที
เพื่อนโดนอุ้มเพิ่มนะตรงหน้าคุก ใครไม่ไหวขึ้นรถเลยเดี๋ยวโฉบคุณปู่ทองแดง
เรายังไฟกับตำรวจอยู่หรอ
ไม่ไปถอยก่อนก็ได้ถอยก่อนก็ได้ถ้าถอยอ่ะไม่มีล็อก ยิงให้เดี๋ยวยิงให้เพื่อน มองยิงมันไว้ก่อน
กำลังไปได้ล็อกนี้
มีเพื่อนยังไม่โดนปลดไหม
มาลิฟต์ขึ้นมาลิฟต์ขึ้นมา
เล่นมีเยอะเลย
มาลิมัดไปโฉบเพื่อนเพิ่มดิเซตหน้าคุกอ่ะ
ผมไล่โฉบเพื่อนอยู่ผมไล่โฉบเพื่อนที่มันกักอยู่
มีใครว่างไหมมารับหน่อยเลเบลใหม่
ยังไม่ว่างเลยพี่เขาไฟอยู่หน้าคุกใหญ่พี่วิ่งไปพาวรถได้ไหมพาวรถทะเลทรายมาเลย
คนโดนจับอยู่ไหนคนโดนจับอยู่ไหน
เอาพี่ไอชอไปไหนพี่ไอชอไปไหนอะ ขึ้นมา
พาวรถไง
ขึ้นมาไม่ผมบอกพี่ซัมเมอร์ไม่ได้บอกพี่
อ่ะ ก็ว่าอยู่ไกลขนาดนี้ให้วิ่งไป เพื่อนปะช่วยเพื่อนดีกว่ามึงเนี่ยช่วยเพื่อนก่อน
เห็นเพื่อนตายปะเห็นเพื่อนตายปะเห็นเพื่อนตายปะลงเนินอะ
ไม่ตอนนี้เราได้เปลี่ยนไหนนะ
เพื่อนตายเนี่ยเพื่อนตายขวาล่างเนี่ย
ไหนมึง
เอ้ยหาเพื่อนดิเอ้ยหาไอ เดี๋ยวผมหาเพื่อนบนรถให้
สบายเลย
ได้แล้วสบายแล้ว
มองไล่ตัวนอกกูมองไล่ตัวนอก
อย่างกากไอ้เหี้ย
ไอ้ชูเพื่อนด้วยดิชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย
ไปหน้าคุกลับไปหน้าคุกเพื่อนเราอยู่
กระจายเสียงด้วยมีดไปตัวชุบหน่อย
ไปปิดตัวชุบ
อ้าวชุบแล้วเหรอ
ชุบแล้วชุบที่ไม่เห็นแล้ว
ไฮชอตามมา ได้ไหมไฮชอ นิดเดียวไฮชอ
อุ้มศพมาด้วยอุ้มพอติดมือไปด้วย
อุ้มไปหน่อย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 อุ้มศพดิอุ้มศพ ตายฟ้า
มา ช่วยเอาพี่คิวเล่น เฮ้ยเอาสลีปขึ้นดิใครกระเป๋าม่วงเออสวยศพมันออกมาด้วยเอาศพมันออกมา
เฮ้ยมันมาเติมนะ
มีคำตรงบอก เอาดิ
ตาย
ฮะ
ไม่ได้ตอนนี้เอาไม่ได้มันต้องเพื่อนเรา
เฮ้ย ไอ้หน้าคุกหน้าคุกแท็กแท็กแท็ก แท็กเหลือบส้มแท็กเหลือบส้มไอ้เขาชุบไอ้เขาชุบเพื่อนฝั่งนี้มีศพเพื่อนด้วยเอาศพเพื่อนที่ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย เห็นป่ะเพื่อนเราตายสองคนอ่ะพี่ซออ่ะ
มันไปทางไอ้ เหินก้อนหินขาวอ่ะหลัง
เบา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  ไอ้แท็กเหลือบส้มมันวนไฟอยู่นะ โอ้เชี่ย เอ้ยพี่เอาปืนมาคนนึงได้ไหมหน้าคุกเนี่ย
เดี๋ยวมึงไล่มึงไล่มองไล่
ไม่ผมอยู่บนรถกับเขาเนี่ย <laughs> ผมอยู่บนรถกับเขาเนี่ยเขาอยู่หน้าคุกใหญ่เนี่ย
ขึ้นมาทำไม
เนี่ยเขาวนอยู่เนี่ยเขาวนไฟอยู่เหลือบส้มเหลือบส้ม
ขึ้นมาทำไม
เหลือบส้มเหลือบส้มสวยสวยสวย แตกเยอะแตกเยอะแตกสองอย่าง บัมก่อนพี่บัมก่อนบัมก่อนบัมก่อน พี่ต้องบอกคนอื่นพี่ผมอยู่บนรถเขาเนี่ยไล่กับพี่เราอยู่น่ะ คนอื่นน่ะขึ้นรถไปหาพี่หมองคนนึงได้ไหมตัวไม้อ่ะ เฮ้ยหูดับกันไหมเนี่ยฮัลโหลในวอ
ไม่เมื่อกี้ค้างเมื่อกี้วอมันหลุดไป ไม่ดับ
เพื่อนด้วยนะใครขาด
ล้อแตกสองล้อล้อหลังแตกสองล้อ ทางปั๊มไดโนเสาร์ปั๊มไดโนเสาร์
โป๊กอยู่ไหน
นี่ได้มาใหม่เนี่ย
พี่ปั๊มพี่ปั๊มไม่เตะแล้วยิงพี่ปั๊มไม่เตะแล้วยิง
มองแป๊บนึง เพื่อนถือศพกันอยู่ เข้าบ้านนะ
กี่ศพถึง
ตายาวเอาศพเข้าบ้านนะทิ้งหน้าบ้าน
ย้ำอีกทีหนึ่งรถผมมีคนเอาไปใช้ได้เอาศพด้วยเอาศพไว้เอาศพไว้
เลยซัมเมอร์
อยู่ตรงถนนอยู่ตรงถนนตรงถนน
ทางไหนถนนทางไหน
เนี่ยถนนเลนปกติเลยกำลังขับขึ้นข้างบนมาเลนย้อนสอนแล้วออกตรงทะเลทรายมาแล้วตรงทะเลทรายจีเหล็กอ่ะ
ห่อไหมนะ
ไปแล้วไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละอยู่ในไฟสั่งห่อเลยก็ได้ใครอยู่ในไฟสั่งไปเลยถ้าเกิน10อ่ะเอาไป
อยู่ตรงทะเลทรายเลยจีเหล็กมาเลยจีเหล็กมานิดนึง
ห่อได้ไหมไม่ห่อ
มองมึงรับกูตรงนั้นนะ
นั่นนะพี่มองเจอพี่มองเจอ
พี่โยในไฟไปเลยพี่โยในไฟเลย
สะกิดแล้วยิงสะกิดแล้วยิงยางแตกเยอะแล้ว
ผมอยู่นี่วัดไอ้
โอ้ยเกือบโดนกู
ตรงไหนกันนะ
ถ้าเกิน10อ่ะใครอยู่ในไฟอ่ะใครอยู่ในไฟอ่ะ
มันเกินไหมมันเกินไหมเกินมันเกินปะล่ะ
ผมตี
เฮ้ย
อย่าเพิ่งเข้านะบอกอย่าเพิ่งเข้า ได้ศพนึงได้ เดี๋ยวรู้ว่าแบบ เรียกไปเอาศพเข้ามาดิเรียกเอาศพเข้ามาดิ
เฮ้ยพี่ชีพเลยอ๋อ
ใครอยู่ในไฟมึงก็สั่งเลยถ้ามึงเกิน10มึงก็อะไรเอาเลยจัดการเลย
รถผมอยู่ตรงไฟอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอา
โอเค
เหี้ยอะไรแทบตายแต่เขา
ไม่ใครมีศพอะกดวอดิ ไม่ต้องไปล้วง
อย่าเพิ่งพูดกดวอค้างดิ อีกรอบกดวอค้างอย่า
ไม่มองให้เขาอุ้มไปเลยศพ
ไหนวะเพื่อนลงตรงไหน
น้ำมันก่อนได้ป่ะอย่าเพิ่งห่อได้ไหม
ไม่เดี๋ยวยังไม่ห่อแล้วเพื่อนเราคนไม่มีห่อหรือเปล่า
มี10 คนมี10 คนประมาณ ใครเติมน้ำมันก็ได้
ไอ้เลี้ยวมาขับประมูลเลี้ยวมาขับประมูลมาขับประมูลกูเลี้ยวมาละมาขับ
น้ำมัน
ไม่มึงขับกูก็ได้
อันเนี้ยมึงลองขับรถอุ้มเลยรถประมูลอ่ะ
ไม่ให้หมอยิงเหมือนเดิมเดี๋ยวเอาคันอื่น
โค้งอยู่ไหนผมโค้งได้กี่
ถ้าบอกยิงเอาคันนั้นมาลากได้ไหมล่ะ
ได้เอา
ลากอยู่แล้ว ไม่ผมขับมาแล้วผมขับมาแล้ว
ไปเลยก็คุยกัน
ทีนี้ใครเติมน้ำมันใครพร้อมเลยบอกก่อนนะจะเพิ่งห่อ
สามอยู่ไหนสาม
ผมมีกลุ่มใหญ่ ใครห่อไม่อันนี้ป่ะ
อย่าขับยังไม่เป็นเลย คิดว่าได้ไหม
บัตรแดงนะบัตรแดงนะ
ตีกระจายก่อนแล้วมารวมตีเลเวลไล่กฎหมายก็ได้
ถ้ามันเยอะอย่างเงี้ยรู้ซองกดยับแบบเมื่อกี้
ป้ามอง
เยอะเยอะ กดยับอ่ะ
อันนี้จะห่อเมื่อไหร่อ่ะ
เติมน้ำมันพร้อมยังเนี่ย
ไอเลี้ยวสั่งห่อดิเลี้ยวสั่งห่อดิเลี้ยว
แป๊บนึงผมยังไม่ได้เติมน้ำมันเลย
เติมก็ได้นะห่อแล้วค่อยเติมก็ได้นะจริง
มาเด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 มาพร้อมกันยัง พร้อมหมดยังพร้อมหมดยัง
ไม่พร้อมไหมไม่พร้อมพูดเร็วๆแป๊บ
ซ่อมรถแป๊บนึงซ่อมรถแป๊บนึง
แล้วมันตำรวจมันรอ
หมอเห็นแล้วตำรวจวอดักละ
อย่าช้านะอย่าช้านะซ่อมรถมึงไปซ่อมนอกไฟก็ได้
เสร็จยังเนี่ยเอายังมา
พร้อม
มา1 2 3ห่อเลย
57นะนับเป็น57ไป57
57โอเคครับ
57 57 57
ไอ้หม่องมึงไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมี5ทีตรงนี้คนนึงตรงหนูอ่ะข้างหน้าเนี่ยคนนึงอ่ะ
ที่ผมไปเล่นตรงไหนยิงปุ๊บตำรวจตก
หน้าคุกแล้วตรงมาเนี่ยมีคนนึง
A few moments later.
ตอนนี้กี่นาทีอ่ะ
เป็นจับ5ดิจับกลุ่ม5ดิจับกลุ่ม5ดิจับกลุ่ม5ดิ
เหลืออีกประมาณ5 นาทีมั้ง5 นาทีเหรอ
มีใครรถว่างมาปะ
เลเวลไร้กฎหมายมี15ศพ
อีก1 นาที1 นาทีน้อง
เร็วสวยสวย
ยื้อไว้ตังสู้ๆตรงนี้สบายมาก
พี่เลี้ยงสู้
ขวา
ควรก็อุ้มอยู่หรอ
ใช่บอส
สวยสวยสวย
20 วิถ้าห่อพร้อมกันหมดจริงๆเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยอีกเนี่ยไม่เกิน42เนี่ย
ตำรวจอยู่ศพเยอะมาก เยอะไปตำรวจเยอะไป
ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวยังไงก็ตรงไป
ตกแล้วโดนดัก
เลี้ยงสู้
อีกนิดเดียวนาทีเดียวน้อง
42เนี่ยน้องนิดเดียว
ไหวไหวไม่ไหว
ไม่
หายไป
เฮ้ย
ขอยตังขอยตังไอ้เหี้ยเอาไปของผมเอาไปของผมไม่ไปเอาไปของผมไม่ไปสักทีอะ
เร็วๆตามๆกันเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ไปแล้ว
30 วิไป30 วิ
สวยสวย3เคสสวยครับไอ้เหี้ยอุ้ม10 2เอาอ่ะ
ลาก่อนครับ
ลาก่อนครับพี่ ใช่ไหมเนี่ยไม่เห็นไปเลย ไปแล้วไปแล้ว
สวยสวยสวย
กำลังไปกำลังไป
สวยจำเอาไว้ใน KS ไม่ว่ามึงจะมาจากไหนมึงจำเอาไว้ต้อง respect มึงบอกว่าพวกกูไม่ดีไอ้คนที่พูดลองเข้ามาเช็คพวกกูน่ะรันกันเองมึงจำเอาไว้ K to the S สาวๆในแก๊งบอกเลยว่าตึงสัตว์ไม่มีความอ่อนแอฝีมือก็ตึงกว่าและถ้าคิดมากินนิ่มบอกเลยว่ามึงอย่าเพราะใครเขาก็รู้ว่า KS มึงตึงจัดความสวยความฉลาด